สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับช่อง Rachen Channel นะคะวันนี้เราก็จะมาอ่าบอกนะคะเกี่ยวกับแบบเฮ้ยทหารใหม่ผลัดหนึ่งทับหกสี่ที่จะเข้ามาสิ้นเดือนนี้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะงั้นเราแบบไปดูกันเลยค่ะ หลักๆนะคะก็คือของเครื่องใช้ต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกครีมโลชั่นครีมกันแดดสบู่ยาสระผมยาสีฟันแปรงสีฟันผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ เราสามารถเตรียมไปหมดได้เลยนะคะแบบกระเป๋าตังค์เงินสดบัตร เอ ที เอ็ม โทรศัพท์อะไรก็เอาไปได้นะคะ แต่แบบในส่วนของเสื้อผ้าเราก็ไปแค่ชุดเดียวชุดลำลองนะคะ เพราะว่าไปถึงอ่าในตัวศาลากลางจังหวัดนะคะเขาก็จะแจกเสื้อน็อตให้เราเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดลำลองไปนะคะ ทางค่ายเขาก็จะมีในส่วนของแบบพวกขันบ้างเออสบู่เอยยาสีฟันเอยไม้แขวนเสื้อเอยผ้าขาวม้าเอยนะคะ อันนั้นทางค่ายเขาก็จะแจกอีกส่วนหนึ่งแต่ด้วยความแบบเนาะเราก็สามารถเตรียมไปจากบ้านได้นะคะพวกกางเกงในแบบเอาสิบถึงสิบห้าตัวก็ห่อไปเลยค่ะ เพราะว่าแบบโดนฟาร์มบ่อยมากนะคะ ก็วันนี้ก็งงเหมือนกันที่เป็นลูกสาวทั้งหลายแหล่นะคะ สามารถแบบเอาครีมเอาแป้งเอาอะไรไปทาได้นะคะ เพราะว่าทางค่ายเขาไม่ยึดนะเขาแค่แบบจะตรวจกระเป๋าเฉยๆนะคะ ว่าเราเอาสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาไหมเอาของมีคมเข้ามาไหมอย่างเช่นแบบถ้ามีดตัดเล็บหรือกรรไกรตัดเล็บที่มีมีดเหมือนเป็นมีดแทะเล็บขบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยึดนะคะ แต่ว่าในส่วนพวกของเครื่องใช้น้ำหอม โลชงโลชั่นแบบอะไรที่แบบบำรุงผิวนะคะ ทางค่ายเขาไม่ยึดนะคะ สามารถเตรียมไปได้นะคะสำหรับทหารเรือนะคะ เออเนี่ยค่ะก็จะขอฝากไว้นะคะ เพียงเท่านี้นะหลักๆนะคะ ก็จะเตรียมประมาณนี้นะคะสำหรับแบบใครแบบที่จะสงสัยหรือสงสัยเรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ แบบเดี๋ยวเชนจะมาทำ vlog หรือคลิปสั้นๆนะคะ กระชับได้ใจความให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่อง Rachen Channel นะคะ เป็นแบบช่องน้องใหม่ยังไงก็แบบขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ